สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
วันนี้จะพาไปดูคลิปสองคลิปนะครับ คลิปที่หนึ่งก็คือคลิปของผู้ใช้รถ fortuner แล้วน้ำท่วมขังอยู่ที่ประตู เขาก็เอาไขควงไปงัดยางกันกระแทกออกเพื่อระบายน้ำ แต่จริงๆแล้วยางระบายน้ำมันจะอยู่ใต้ยางกันกระแทกประมาณสักห้าเซน แค่ปลายนิ้วดึงก็หลุดแล้ว แล้วอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปของน่าจะเป็นเต็นท์รถ เขาก็น่าจะเห็นคลิปนี้แล้วก็ออกมาอธิบาย เขาบอกว่าไอ้ยางกันน้ำอ่ะที่ที่ที่ใส่มาให้ดึงออกเพื่อระบายน้ำจริงเหรอ แล้วเขาใส่มาเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ ผู้ผลิตรถเขาใส่มาเพื่ออะไรอ่ะทำไมต้องดึงออกอ่ะ ถ้าเราไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หรือผู้ขายรถไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องให้ยกโทรศัพท์โทรเข้าศูนย์เลย เพราะว่าศูนย์เขาก็มีตัวแทนของผู้ผลิตที่จะรู้เรื่องพวกนี้จะอธิบายให้เราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกัน ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ อาร์ โอ หนึ่งขั้นตอน เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติและมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้
แล้ว
เออได้ยินจะคิดว่าขวดน้ำ
เออ คิดว่ามีขวดน้ำ
เออ ขวดน้ำ ขับเข้าขับออกก็ได้ยิน
ก็เลยเอะใจไงเห็นมันมันมันมีรีวิวเยอะอยู่
หลายวันแล้ว
เนี่ย fortuner เนี่ยไม่น้อยนะน่ะ
ไม่น้อยหรอกคิดว่าขวดน้ำกูก็ยังมอง
เห็นเออเห็น เห็นเขาแกะ
ตรง
เอาขาดไปเนี่ย
ไม่ขาดหรอก เห็นเขาแกะได้อยู่
ขาดนะ
ฮะ
เป็นจุก
มันเป็นจุกพี่พี่
จุกโดนน้ำมันจะขาดอะไรดิ
กิน กิน
นั่นไง
นั่นไม่ขาด
อ๋อมันเป็นจุกนะ
ดู โอ้โห เพราะคุณนะ ตายกู
รีโวและ fortuner ทำไมมีน้ำขังในประตู
ให้ขยะน้ำก่อนนะ เยอะมากอ่ะปล่อย มันก็ออกไม่ได้มันแค่แค่นั้น โอ้โห
ตกลงมันคือปัญหาหรือเพราะ ประตูนะครับ เขาจะมีจุกยางอยู่ตรงนี้จุกหนึ่งนะฮะอ่ะลงมาดู นี่คือจุกยางนะครับจุกยาง ที่เขาพูดกันว่าถ้าดึงตรงนี้ออกแล้วเนี่ย จะมีน้ำไหลออกมานะครับแต่ก่อนจะมาพูดถึงตรงนี้ผมขอพูดถึงตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ เดี๋ยวผมเล่าก่อน ขอบประตูของรถยนต์ทุกยี่ห้อนะและทุกรุ่นนะครับ ไม่ได้ทำมา เพื่อการน้ำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมบอกก่อนว่า ให้ทำขอบยางมาดีแค่ไหนนะฮะทุกยี่ห้อและทุกรุ่นน้ำก็ยังสามารถเข้าไปในประตูอยู่ดี เหตุผลเพราะว่านั่นคือความตั้งใจของวิศวกรผู้ผลิตครับผม นะฮะน้ำเข้าทางไหนนะครับน้ำเข้าทางนี้ครับอ่ะตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมน้ำเข้าตรงนี้ ตรงมุมตรงมุมประตูที่ขอบยางไปไม่ถึงเป็นทุกยี่ห้อครับจะมีช่องว่างตรงนี้นิดหน่อยนะครับน้ำเข้าตรงนี้เห็นไหมนี่น้ำเข้าตรงนี้ ตรงมุมกระจกนะครับที่ขอบยางไปไม่ถึง และสำหรับรถที่อายุการใช้งานนานๆขึ้นน้ำก็อาจจะรั่วซึมเข้าบริเวณขอบกระจกนะครับรถประมาณ เจ็ดแปด ปีเก้าปีที่ขอบยางมันเสื่อมแล้วน้ำก็อาจจะซึมเข้าไปทางนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมถามคำนึงว่าบางคนออกมาทำคลิปบอกว่า ที่น้ำเข้าเพราะขอบยางมันเก่าขอบยางมันรั่ว แล้วทำไมไอ้รถใหม่ๆแบบเนี้ย ขอบยางใหม่ๆเนี่ยทำไมต้องมีช่องระบายน้ำ อ่ะผมถามคำหนึ่งทำไมต้องมีช่องระบายน้ำ เนี่ยทำไมต้องมีช่องระบายน้ำ ผมถามคำหนึ่ง รถใหม่ๆขอบยางใหม่ๆน้ำไม่เข้าทำไมต้องมีช่องระบายน้ำ เป็นอย่างนี้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเพราะเป็นความตั้งใจของวิศวกร ผู้ผลิตนะฮะอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับน้ำสามารถเข้าไปในประตูได้เป็นเรื่องปกติของรถยนต์ทุกยี่ห้อและทุกรุ่นนะครับใครเคยสังเกตกระเบื้องกระเบื้องที่ นะครับ ตรงนี้ นะครับตัวเหลียงเองเนี่ยเขาอาจจะไม่มีวิธีที่ทำให้ น้ำไม่เข้าหรือเปล่าตัวนี้นะที่ผมถอดออกมาจากประตูนะครับนี่ เขาอุดไว้ทำไม ในเมื่ออุดไว้แล้วเนี่ย มันทำให้น้ำไม่ไหลออกมานะครับทำให้น้ำขังอยู่ในประตู จริงๆแล้วรถใหม่นะครับรถใหม่ๆนะ ถ้าลูกค้า ไม่ได้ขับลุยน้ำแล้วกันอะ ไม่ได้ขับ เข้าป่าไม่ได้ขับโฟร์วีลไม่ได้ขับลุยน้ำแถวบ้านน้ำไม่ได้ท่วมนะครับผมบอกเลยนะออกรถป้ายแดงปุ๊บออกจากโชว์รูมปุ๊บดึงจุกยางตัวนี้ออกได้เลยนะครับ แล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไหลออกทุกครั้งนะครับเส้นทางการไหลของเขาเนี่ยมันจะไหลลงมาตรงนี้นะครับไหลจากข้างบนลงมาเสร็จปุ๊บออกช่องนี้เสร็จปุ๊บมันจะมาลงตรงชายบันไดตรงนี้ อ่ะเข้ามาดูเข้ามาดู น้ำไหลออกมาจากประตูตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมาลงกับชายบันไดตรงนี้ นะครับแล้วก็ไหลออกไหลออกไหลลงข้างล่างไหลลงข้างล่าง ออกนอกรถไป มันไม่ได้ไหลเข้ารถนะครับอย่างที่ใครบางคนพูดไว้ของน้ำเนี่ยมัน การจัดเรียงกระเบื้องบนหลังคาบ้าน ไปป้องกัน น้ำไหลเข้าประตูครับ ป้องกันน้ำไหลเข้าประตูนะฮะสมมติถ้าเราวิ่งลุยน้ำสูง กว่าช่องตรงนี้นะครับ อ่ะน้ำท่วมประมาณนี้ น้ำมันจะไหลเข้าไปในประตูได้นะครับ แล้วก็อาจจะพาสิ่งสกปรกจากภายนอกครับสังเกตดูนะเวลาปิดประตูนะ มันจะมีช่องว่างตรงนี้เห็นไหม เนี่ยคือทางน้ำเข้าได้ระดับหนึ่งนะครับป้องกันน้ำเข้าจากภายนอกเอ้าแล้วน้ำเข้าห้องโดยสารได้ไหมเข้าไม่ได้ครับเพราะว่ามี ขอบยางตัวนี้อยู่ ขอบยางตัวนี้จะเป็นตัวที่ซีลขอบห้องโดยสารเอาไว้นี่ขอบยางตัวนี้ มันจะมาประกบกับตรงนี้เห็นไหมประกบตรงนี้ นี่ประกบกับขอบตรงนี้เรื่องของความสวยงามเห็นไหมถ้ามีจุกยางมันสวยงามกว่าไม่มี อ่ะลองดูดึงออก ไม่สวยเลยเนาะ ไม่สวยเลยอ่ะมีจุกยางสวยกว่าเห็นไหมอ่ะ ป้องกันน้ำภายนอกเข้าไปนะครับ ให้ความสวยงามนะครับ และป้องกันสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเข้าไปอยู่อาศัย นี่คือวิธีการใช้งานครับ มันไม่ใช่ปัญหาฮะ มันเป็นเรื่องของการใช้งาน ไม่เคยมีใครออกมาแนะนำเลยว่าไอ้จุกยางนี้คืออะไรนะครับ ผม ฝากถึง เอฟ ซี ในช่องนะครับ ตั้งแต่ขายมาผมก็ยังไม่เคยแนะนำเหมือนกัน <laughs> นะฮะผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ข้อมูลประมาณนี้สรุปง่ายๆเลยนะ คือถ้าเราออกรถจากโชว์รูมไปไม่ได้ลุยน้ำสูงนะครับ ดึงออกได้เลย นะฮะ จะได้ไม่มีน้ำขังในประตู เพราะมันเป็นทางไหลออกของน้ำอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการความสวยงามนะครับ ผมแนะนำอีกวิธีหนึ่งคือ ให้เอากรรไกรหรือเอามีดเฉือน เฉือนตรงนี้เห็นไหม เนี่ย เอามีดเอากรรไกรเฉือนปุ๊บ เฉือนตรงนี้ ตรงกลางจะมีรูให้น้ำออกได้เหมือนกัน นะครับ เอามีดกรรไกรตัดเฉือนเลย ก็จะมีรูออก นะครับ แล้วก็ค่อยประกบเข้าไป
มีกี่จุก
อุ้ย
มีหลายจุกนะ
ค่อยประกบเข้าไป ประตูบานหนึ่งมีหลายจุกนะ นี่อย่างประตูบานหน้าของรีโวเนี่ยมีสามจุกเห็นไหมหนึ่งสอง สามนะครับ มีสามจุกนะ ประตูบานหลังอะมีกี่จุกอ่ะดูสิ ไอจุกยางตัวเนี้ย รถไม่กี่ยี่ห้อที่ให้เนี่ยคือวิธีการใช้งานที่ยังไม่เคยมีใครออกมาบอกเลย ซึ่งจุกยางตัวนี้มีราคานะครับ มีมูลค่านะ ไอจุกยางตัวเนี้ย คุณลองไป search ดู เห็นเล็กๆอย่างนี้ รถเก๋งโตโยต้าหลายๆรุ่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู รุ่นอื่นๆดีกว่าว่า
อันนี้จะเป็นยางระบายน้ำของประตูรถ fortuner ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูระบายน้ำของประตู รถ Honda Civic ปุ่มข้างบนนี้คือยางกันกระแทก ยางปิดรูระบายน้ำของประตู Civic เขาจะใช้ยางเส้นยาวปิดเต็มสามรูเลยนะครับ ก็ความยาวเท่ากับความกว้างของประตูทีเดียวเลยนะครับ อันนี้คือยางปิดรูระบายน้ำของ ยาริสรุ่นล่าสุดนะครับ ก็สังเกตว่าก็คล้ายๆกับของ fortuner นะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยการออกแบบนะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับ ผมจะถอดยางตัวนี้ออกมาวัดขนาดของรูกับขนาดของ ยางกันนะครับ ใช้เวอร์เนียวัดนะครับ ขนาดของรูคือ เจ็ดจุดเก้า มิลนะครับเนี่ย แต่ขนาดของยางนะครับ ขนาดของยางแค่ ห้าจุดเจ็ด มิล เพราะฉะนั้นน้ำออกมาได้สบายๆเลย มันจะมีสองด้าน ด้านกว้างกับด้านแคบ เนี่ย ห้าจุดเก้า มิล เพราะน้ำออกมาได้ครับ ไม่ต้องไปดึงยางออกนะครับ อันนี้ก็คือการเทน้ำนะครับที่ประตูสังเกตว่าน้ำออกนอกประตูประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในรูประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้อีกรูหนึ่ง เนี่ย ที่ออกจากรูก็จะมีอยู่ ประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับมาลองดูสิ นี่ไงออกรูที่สองละเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ จะให้ดูว่ารถเก่าๆรูระบายน้ำของประตูจะมีขยะ อุดตันอยู่เต็มเลยนะครับ ดังนั้นผู้ใช้รถควรจะ เอาไม้แหย่รูเพื่อเอาขยะออก สักปีสองปีสามปีครั้งหนึ่งทั้งหมดสิบสองรูของรถนะครับ สี่ประตูอะ แต่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆ เขามียางอุดอีกแบบหนึ่งอย่างรถ fortuner เขาใช้ยางอุดอีกแบบหนึ่งขยะก็จะเกาะตรงหัว หัวยางตัวนั้นแหละพอเราดึงปุ๊บขยะก็จะหลุดออกมาได้เพราะฉะนั้นก็เอายางไป ล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลย หรือ ถ้ายางมันบวมก็อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ก็ต้องดูเช็คดูนะครับ สรุป น้ำที่ขังที่ประตู เกิดจากขยะ ไปอุดรูระบายน้ำ ตรงยางระบายน้ำ และ เวลาซื้อรถใหม่ๆมา ไม่ต้องไปดึงยางระบายน้ำนี้ออกเพราะมันสามารถปล่อยน้ำให้ไหลผ่านออกมาได้ แล้วรถที่ซื้อใหม่ทุกคันจะต้องมียางตัวนี้ ทุกประตูทุกรู ทั้งหมดก็สิบสองรูสิบสองอันนะครับเพราะยางตัวนี้ มีประโยชน์คือหนึ่งเพื่อความสวยงาม สอง ปิดรูเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงเข้าไปทำรังโดยเฉพาะ แมลงสาบ สาม ปิดเพื่อป้องกันน้ำเข้าประตูและเข้าไปในตัวรถ จะเห็นว่า ข้างล่างของ จุ๊บยางตัวนี้ เป็นแผ่นยางบางๆ ซึ่งมันมีประโยชน์สองอย่างคือ อันที่หนึ่ง ให้เราเป็นที่ดึงให้เรา เป็นที่ดึงตัวจุ๊บยางตัวเนี้ยให้เรา อันที่สอง ทำหน้าที่ปิดรู พอเราไปลุยน้ำสูงๆ น้ำก็จะมีแรงดัน มันก็จะดันเนี่ยแผ่นยางตัวนี้ชิดเข้าไป แล้วมันก็จะปิดรู น้ำก็จะไม่เข้าไปที่ ประตูรถ แล้วก็จะไม่เข้าไปในรถ อันนี้คือความชาญฉลาด ของผู้ผลิตได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มียางนี้ล่ะ ถ้าไปเชื่อผู้ขายแล้วดึงยางนี้ทิ้งให้หมดเลย สิบสอง รู ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง แมลงเข้าไปทำรังเต็มเลย โดยเฉพาะแมลงสาบ สอง พอเราขับขับขับไป โอ้ เจอน้ำท่วม ฝนตกหนักน้ำท่วม แล้วเราจะไปจอดรถแล้วก็ไปหายางมาอุดรูหรือ น้ำเข้ารถแน่นอน เพราะฉะนั้น เวลา ใช้รถ ให้ดูแล อย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้ว คือ โดยเฉพาะรถเก่าๆ หนึ่งปี สองปี สามปี ก็ให้ถอดยางทั้งหมดออกมาเลย เพราะว่ามันมีขยะ โดยเฉพาะยางพวกนี้มันจะมีขยะเกาะอยู่ตรงหัวจุ๊บ พอเราดึงยางออกมา ถ้ามีน้ำขังอยู่ดึงยางปุ๊บ น้ำไหลเลย เพราะว่าขยะมันถูกดึงออกมาแล้ว ให้เอายางทั้งหมดล้างทำความสะอาด แล้วก็ ในรูถ้ามีขยะอยู่ ก็อาจจะเอาใช้น้ำฉีดก็ได้ ฉีด ฉีดที่ประตู แล้วก็ให้มันไหลพาขยะออก แล้วก็เอายางไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ตรวจเช็คดู ถ้ารถนานๆยางก็อาจจะบวมก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เพราะถ้ายางบวมมันปิดรูแล้ว น้ำมันก็ระบายน้ำไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น คือเวลาเราขับรถอะเจอฝุ่นเจอจอดใต้ต้นไม้มีเศษอะไรลงไปเต็มเลย ผมเจอมาแล้วนะครับ อย่างที่อธิบายไป น้ำท่วมเอาไม้แหย่รูน้ำพุ่งเลย นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำตามที่บอกแล้วน้ำก็จะไม่ ขังท่วมในประตู นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อย บาท ค่า อี ซี หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า อี ซี ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า อี ซี ของน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ อาร์ โอ ของ Sujiko สอง ขั้นตอนคือ สอง ของตัวอย่างที่หนึ่งคือ สี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สอง ยี่สิบแปด ตัวอย่างที่สาม สี่สิบ ตัวอย่างที่สี่ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ อาร์ โอ น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ